สวัสดีค่ะเดียนะคะ เนาะวันนี้จะมาแชร์ใช่ไหมคะว่าแบบ
ว่าทำยังไงถึงมา
ทำยังไงถึงได้มาเรียน ของเดียคือง่ายๆ ทำทุกอย่างตามเสียงของหัวใจค่ะ
อื
อะไรก็ตามคือเหมือน
ม
ด้วยความที่เกิดมาแล้วใช้ชีวิตด้วยการทำทุกอย่างตามเสียงของหัวใจอยู่แล้วแล้วมันก็เลยทำให้เสียงของหัวใจเนี่ยมาจูนแล้วเจอกับครูพลอยแล้วพอเจอครูพลอยแล้วคือมันเป็นแก่นที่สุดแล้วมัน ไม่มีอะไรที่มันสามารถที่จะเทียบครูพลอยได้แล้วไม่มีเหนือไปกว่านี้แล้วคืออันนี้คือแก่นที่ใช่แล้วเพราะว่าเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็เหตุผลที่ได้มาเรียนวันนี้ ง่ายที่สุดแค่คิดแล้วเห็นภาพทุกอย่างทุกอย่างมันมาได้ง่ายดายมากๆ
อืม
จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ วางตรรกะทุกอย่างแล้วก็ใช้เสียงหัวใจฟังตัวเราเยอะๆไม่ต้องไปฟังใครแล้วก็ฟังสัจธรรมที่มันเพียวจริงๆเพราะที่ผ่านมาเราเจอแต่เปลือกมาเยอะมากแล้วเนาะเป็นตัวเองที่แท้จริงมันดีที่สุดแล้วทุกคนแค่เชื่อในตัวเองว่าทุกคนทำได้แล้วทุกคนก็จะได้มาเรียนแล้วก็มารับไวเบชั่นดีๆแบบนี้เนาะคือทุกคนนี่แบบสุดมากทูตสวรรค์จริงๆอันนี้คือ
หูยฉันรักเธอจังเลยอ่ะ
อยู่ อันนี้คือรู้สึกว่า มาอยู่ในนี้ก็คืออยู่ในสวรรค์คือเดี๋ยวจะบอกว่า อย่าใช้ตานอกมอง เลยอีกต่อไปในชีวิตนะถ้าเราแบบคือเราอย่าไปหาอะไรข้างนอกอีกเลยอันนี้สิ่งที่แบบพวกเรามารวมกันอยู่ตรงนี้ได้คือเราใช้ตาในมองกันหมดเลยนะ
สวยจังเลยพี่
คือเรามันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่ข้างนอกมันไม่ใช่ค้นหาข้างนอกอีกต่อไปแล้วค่ะเหมือนมันไม่ใช่ว่าแบบ เศรษฐกิจข้างนอกมันจะดียังไงหรือว่ามันจะไม่ดีหรือจะมีแต่เรื่องไม่ดีในชีวิตอะไรเงี้ยคือเราต้องกลับมาที่ข้างในเราหมดเลยนะเลยอยากจะให้ทุกคนแบบใช้ตาในมอง เปลี่ยนเลยอย่างที่แบบพี่วัชชาพูดว่าเรื่องโดนัทใช่ไหมคะคือ แก่นมันอยู่ข้างในซึ่งมันเป็นข้างในตรงที่มันแบบ เป็นรูที่ทุกคนมองไม่เห็นอะ แต่สิ่งที่ทุกคนมองไม่เห็นเพราะอะไรรู้ปะทุกคนกำลังใช้ตานอกมองไงมันก็เลยไม่เห็นว่าวงกลมตรงนั้นอะห่วงตรงนั้นอะมันไม่มีอะไรไงทุกคนใช้ตานอกมองมันก็เลยไม่มีไงทุกคนใช้ตรรกะใช้ กายภาพภายนอกแล้วตัดสินว่ามันไม่มีแต่จริงๆแล้วอะมันอยู่ข้างในทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงแก่นอยู่ตรงใจกลางหมดเลยดังนั้นจะอยากให้ทุกคนที่แบบรู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกแบบทุกวันนี้เราแบบ รู้สึกไม่ดีกับชีวิตอะจะอยากให้ทุกคนแบบว่ากลับมาแล้วก็ใช้ตาในมองแล้วก็เริ่มจากข้างในเนาะแล้วก็สิ่งดีๆทุกอย่างมันจะวิ่งเข้าหาเราเองจริงคือทุกวันนี้นี่แบบใช้ชีวิตแบบนั้นมาแล้วมันใช่เดี๋ยวขอให้ใช้ชีวิตแล้วก็ขอแบบ เป็นผลลัพธ์ให้ทุกคนด้วยแล้วพี่ๆทุกคนก็เป็นผลลัพธ์ให้ทุกคนอยู่เนี่ยวันนี้ก็ยังนั่งบอกอยู่ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องมานั่งบอกอะไรกันแบบนี้ก็ได้ถูกต้องไหมคะ
สุดยอด ถูก
เราไม่ต้องมานั่งบอกก็ได้เพราะเรามีเหลือเฟืออยู่แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแบบบอกแล้ว
อุ้ย อันนี้ใช่
ทุกคนก็ไม่ได้มาจำเป็นต้องมาลงคอร์สครูพลอยเพื่อที่จะแบบให้ครูพลอยรวยด้วยนะเพราะทุกคนคือเหลือเฟืออยู่แล้วแต่สิ่งที่พวกเรามาบอกเนี่ยมันเหลือจากสิ่งที่เรามีแล้วไงคะ
อืม
คือเหมือน เรา
เราเต็มแล้ว
เต็มเราล้นแล้วสิ่งที่เราล้นนี่เราบอกทุกคนอะไรเงี้ย
เราเลยแบ่งได้
ที่อยากที่จะนั่งแบ่งปันกันอยู่อย่างเงี้ยเนาะ